สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ เดินทางมาต่างประเทศอย่างนี้ คนที่มีอุปกรณ์สมาร์ทโฟนในมือจะใช้งานอินเทอร์เน็ต วางแผนอย่างไรนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพและตรงใจที่สุด ผมมีประสบการณ์มาแบ่งปันให้ฟังครับ ขั้นแรกก่อนออกเดินทางไปต่างประเทศ คุณต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะใช้มือถือใส่ซิมไทยไปต่อเน็ตที่นู่นด้วยหรือเปล่า ถ้ามั่นใจว่าไม่ใช้เน็ตแน่นอน ให้โทรไปค่ายมือถือขอปิดเน็ตก่อนไปนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหล การเปิดบริการโรมมิ่งทำให้มือถือเบอร์เดิมของเราใช้งานในต่างประเทศได้ทันที เหมาะกับคนที่ไปอยู่ไม่นานครับ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งสายเข้าโทรออกส่ง เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส แพงไปหมดแล้วครับ ยกเว้นการรับ เอส เอ็ม เอส เท่านั้นที่ฟรี และโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตหรือ Data Roaming นี่ตัวดีเลยครับ ทำให้หลายคนเป็นลมน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาแล้ว เพราะเจอค่าบริการเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ปกติค่าบริการ Data Roaming นี้จะคิดกันเป็นปริมาณข้อมูลเมกะไบต์ครับ เมกละหลายร้อยบาทนะครับ แล้วแต่ประเทศ แล้วสมาร์ทโฟนนี่ใช้เน็ตกันประหยัดที่ไหนครับ แม้เราไม่ได้เปิดจอเปิดแอปดู มันก็ยังแอบใช้เน็ตเข้าไปเช็คโน่นเช็คนี่อยู่ตลอดนะครับ ค่ายมือถือจึงออกเป็นแพ็กเกจเหมาจ่าย ตกวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท บางแห่งก็ให้ใช้ได้ไม่จำกัด บางแห่งก็จำกัดเพดานปริมาณ ถ้าใช้เกินก็จ่ายเพิ่มในราคาถูกหน่อย ซึ่งเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับคนจำเป็นต้องออนไลน์บนมือถือในต่างแดนนะครับ อ้อ แม้ว่าจะเคยสมัครไปแล้ว แต่ว่าก่อนเดินทางทุกทริปให้ตรวจสอบยืนยันสถานะก่อนนะครับ ผมมีแอปติดเครื่องมาแนะนำให้ใช้ในต่างแดนครับ ตัวแรกคือ Onavo สำหรับคนใช้ iPhone ครับ ติดตั้งแล้วจะช่วยบีบอัดข้อมูลหน้าเว็บ แชท หรือว่าแผนที่หรืออื่นๆที่โหลดเข้ามาในเครื่อง ทำให้การโหลดแต่ละครั้ง แต่ละเมกะไบต์ที่ใช้ไปคุ้มค่ามากขึ้น อีกตัวคือแอปประเภท Data Manager ครับ
Good way to save money.
ที่จะคอยตรวจสอบว่าเราใช้ข้อมูลอัปโหลดดาวน์โหลดไปแล้วเท่า
My Data Manager is easy to use,
ไหร่ควรโหลดไว้ดูนะ
so how you know which apps consume the most data.
ครับ เพื่อช่วยบริหารจัดการ
Because some apps are real traps.
วิธีการใช้ เน็ตให้ประหยัดไม่ว่าในไทยหรือ ต่างแดนควรจะปิด
They consume a lot of data or have data gobbling ads.
ระบบโหลดและสำรอง ข้อมูลอัตโนมัติให้หมดนะครับ พวกคลิปวิดีโอเก็บไว้ดูตอนมี Wi-Fi เถอะครับ เวลาจะไม่ใช้มือถือนานๆ ให้ไปตั้งค่าปิด Data Roaming หรือว่าเปิด Airplane Mode ไปเลยครับ และถ้าไม่แคร์เรื่องความเร็วให้ปิด สามจี เหลือใช้แค่ Edge นะครับ เน็ตจะได้ไม่ไหลออกเร็วนัก นอกจากนี้ถ้าเดินทางหลายคน การแบ่งกันใช้เน็ต โดยให้คนหนึ่งเปิด Personal Hotspot ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ อินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟนนี่มีไว้อำนวยความสะดวกนะครับ เวลามาต่างประเทศอย่างนี้ก็ใช้เท่าที่จำเป็น ไม่ต้องพกพานิสัยก้มหน้าก้มตาดูจอมาด้วยนะครับ เราจะได้เงยหน้าขึ้น เห็นอะไรยิ่งใหญ่หรูหราตระการตาได้ประสบการณ์ใหม่ๆในต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้ไปชมพาเหรดไอทีแล้วก็ไอทีเด็ดผมโยแวร์ลาไปก่อน เดี๋ยวมาพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องป่านเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ประธานฝ่าย นวัตกรรม ของบริษัทเครื่องบิน
Airbus Bag to Go.
AirBus เปิดตัวกระเป๋าเดินทาง
When you finish packing,
ไฮเทค Bag to Go ฝังอาร์
scan the Q R code with the Airbus Bag to Go app baggage that you can simply control from your pocket.
เอฟ ไอ ดีบันทึก ข้อมูลเจ้าของกระเป๋า เช็คอินสบายสนามบินและเครื่องบิน ก็จัดการ
Out by rules and weight regulations at the check-in desk.
ง่ายแถมยังมี จี พีเอส บ่งบอกพิกัด และระบบหูหิ้วชั่งน้ำหนักในตัวอีกด้วยแต่นี่ก็เป็นแค่ตัวต้นแบบนะคะ
A self-traveling baggage transport experience.
ยังไม่รู้จะ เริ่มขายหรือให้เช่าเมื่อไหร่นะ
Airbus Bag to Go. Across industry.
คืนนี้แล้วค่ะ กับงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สัมมนานักพัฒนาประจำปีของ Apple ที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งจะเริ่มต้นด้วยการเปิดตัวของใหม่ๆ ทั้งเครื่อง Mac ระบบ โอ เอส สิบ สิบจุดเก้า และโดยเฉพาะ iOS เจ็ด ที่ทั่วโลกจับตากันค่ะว่าจะว้าวได้ขนาดไหน
ฟังข่าวลือ iPhone ห้า เอส และ iOS เจ็ด มานานจนอยากใช้ใช่ไหมครับ ก็เลยมีเว็บนี้ครับ recombu dot com รวมสารพัดกระแสลือมาจำลองหน้าตาให้ใช้กันจริงๆ ทั้งตัวเครื่องที่เปลี่ยนสีได้ และโฉมใหม่ของ ไลน์แอปที่เรียบง่าย ค้น Google ด้วยคำว่า Interactive iPhone ห้า เอส ไปลองใช้กันก่อนเลยครับ